นี้ชื่อว่าเพลงยากันยุงครับ มาก่อน
ไม่ทันแล้วจานอีก5 นาที
เฮ้ยเดี๋ยวกูเล่นเบาๆให้ฟัง
เนี่ยเล่นมุกอีกแล้ว
เล่นเบา
ไม่นี่ก็มีงานอาจารย์แกให้ไว้
ๆโอ้ครับ
ทำแล้วยัง
ผมอยากฟังเบาๆไม่ได้ดู
แกให้งานไว้แกสองแกว่าเดี๋ยวเราก็ต้องซ้อมอะไรอยู่แล้ว
เอาครับผม
ไม่ทำไมแกไม่มาสอนไม่แกจะให้เราซ้อมแล้วเรื่องงานนั้นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูดีดให้มึงร้อง
เอาไหมเอาไหม
เออเป็นนะ
อย่า
ไม่ได้
ไปดิ กูมาข้างนอกนะ
ยังไงนี่
อย่ากันยุง
ยังไงวะ
อยากให้มันเล่าก่อนนะ
พี่จับคอทำอะไรเพื่อน
ยากันยุง
ยากันในก้าเหรอ
ที่ใช้จุดกันนั้นมีเท่าไหร่ ที่เราจุดกันนั้นมีเท่าไหร่ มีตาอะไร มียากันยุงตาช้าง กันยุงตาอาโตลิตาไก่ตาเป็ดตาควายช้างตาหมา